ยังไง จิน สามีหนิงโพสต์รูปคู่ปิ่น เก็จมณี แคปชั่นซึ้ง ก่อนลบอย่างไวทำเอาแฟนๆฮือฮา เมื่อจิน สามีหนิงโพสต์รูปภาพคู่ปิ่น เก็จมณีไปกินข้าวด้วยกันทว่าต่อมาได้ลบรูปออกจากอินสตาแกรมแล้ว เรียกว่ากำลังเป็นที่จับตามองสุดๆ ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวอย่างไรก็เป็นข่าวสำหรับจินจรินทร์ธรรมวัฒนะสามีหนิงปณิตาที่ตกเป็นข่าวควงสาวรายหนึ่งที่สนามบิน ก่อนที่น้องสาวหนิงปณิตาจะออกมาฟาดพี่เขยกลางไอจีด้านหนิงปณิตาก็บอกว่าอยากรู้รายละเอียดก็ให้โทรไปถามสองคนที่ทำให้เป็นข่าวและน้องสาวของหนิงปณิตายังออกมาฟาดเดือดต่อถึงปมสาวมือที่3อย่างต่อเนื่องและหนิงปณิตาได้บอกเอาไว้ในรายการสดที่ตนเป็นพิธีกรถึงเรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่าเรื่องนี้เก็บมาเป็นปีแล้วขอเวลา 2-3 วันในการเคลียร์ปัญหาแล้วจะออกมาเปิดใจทุกอย่างด้านจิน สามีหนิงก็เผยเพียงว่ากลับมาจากต่างประเทศแล้วแต่ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ใดๆล่าสุดเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2566 แฟนๆร้องเอ๊ะเมื่อในไอจีจิน สามีหนิงโพสต์รูปคู่กับปิ่น เก็จมณีภาพกอดคอพร้อมแคปชั่นซึ้งทานข้าวกับพี่สาวสุดที่รักก่อนที่จู่ๆรูปภาพดังกล่าวจะหายไปจากอินสตาแกรมเสียอย่างนั้นซึ่งไม่รู้ว่าได้ลบออกไปหรือว่ากดซ่อนเอาไว้แต่สิ่งที่คนสงสัยคือทำไมต้องลบหรือซ่อนรูปภาพดังกล่าวนั่นเอง